โอ้โห พี่จอยค่ะวันนี้คือแบบเมนูข้างหน้าเรานี่เยอะแยะมากมายเลย
เป็นยังไงว่ายังไง
บอกเลยว่านี่คือร้านที่เขา inbox เข้ามาในเพจเปรี้ยวปากของเรา
คือ
มาเริ่มกันเลยที่ร้านแรกเลยไหมคะพี่จอย
อ่ะ
อยู่บ้านก็ได้กินอาหารเหลา
เอาแน่นอน
คอนเซปต์นี้
จริงหรือเปล่า
คือ อาหารจากภัตตาคารทองฟู
ทองฟู
ใช้คำว่าหมูสามชั้นน้ำแดง
ตัวที่เป็นมันอ่ะมันละลายไปเลยนึกออกไหม
ละลายไปเลยใช่ไหมแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยใช่ไหมนี่จ้ะซุปเปรี้ยวเผ็ด
ละลายไปเลยแล้วแบบ อันนี้เป็น feel แบบปลา น่าจะใช่ปลานึ่งสามรสเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นเนื้อปลา
นี่มากันที่เมนูต่อไปเลย อันนี้ยกให้พี่จอยทั้งชุดเลย
อ่ะ
หมูตุ๋น
เหมือนหมูสามชั้นอีกแล้ว
หมูตุ๋น แล้วก็เส้นใหญ่ เฮ้ย เส้นใหญ่เขาแปลกนะ
เฮ้ย โอ้ เป็นเส้นใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อันนี้คือเนื้อตุ๋น
ไม่เคยเจอที่อื่นอะรสชาติอะ มันก็จะเป็น feel แบบ หนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ยมีความหนากว่าเส้นใหญ่แบบปกติทั่วไปอะไรอย่างงี้เธอฉันเห็นมีซาลาเปา
คน <laughs>
อุ๊ย
มาแบบจุใจสายติ่มซำอ่ะ ต้องรักสิ่งนี้ เพราะว่าอันนี้คือจัดใหญ่จัดเต็มมาก มีซาลาเปาก็ต้องมีขนมจีบ
อืม
นี่คือของคู่กัน เขาก็ไม่ได้มีดีแค่ติ่มซำเท่านั้น เขายังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่เป็นอาหารจีนสไตล์เสฉวน ถึงเวลาให้ดาวกันแล้ว
โอเคมาให้ดาว
และนี่ให้ 2.5
เอาทำไมเธอให้เท่าฉันแต่มันตั้งอยู่หน้าฉันเนี่ย
สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูสตรีทฟู้ดก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือหาทานได้
ใช่สิ นี่
นี่คือร้านเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอด
เจทิพย์เต้าหู้ทอด
เป็นร้านที่รวมของทอดทุกอย่างไว้ที่นี่นะคะ ก็อันนี้ตัวใหม่ของเขา
อันเนี้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อันนี้ก็คือมันม่วงทอด เขาบอกว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเมนูเจ้าแรกๆที่ทำมันม่วงทอดนะคะ
เจ้าแรกๆที่เขาทำ
นี่อันนี้ก็คือเราสั่งมาเป็นแบบ delivery เนาะ
อ่า
ก็จะได้เป็นเซตเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็ถ้าอยากทานร้อนๆหน่อยก็เอาไปอุ่นได้
อือหือ อือหือ
ไปอุ่นเวฟได้อะไรอย่างนี้
อือหือ
นี่จ้า น้ำจิ้มเขาดีมาก
อืม
เหมือนที่เขาบอกว่าสูตรน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดเนี่ยคือกว่า
เห็นด้วย
60 ปี
อือหือ
มันเข้มข้นเนาะ มันเข้ากับของทอดดีอะ
อือหือจะบอกว่านี่เขาก็มีของที่เป็นแบบว่า
เป็นเซต
พร้อมทอดอะมาให้เราเผื่อถ้าใครอยากกินร้อนๆทอดเอง
เขาเรียกว่าเซตอะไรนะ เซต DIY อันเนี้ยคือที่เจ้าของร้านเขาแนะนำว่าเป็นเซต
อ๋อ
DIY ที่ช่วงนี้อ่ะกำลังขายดีมาก
อือหือ แล้วเธอคือมีทุกอย่าง
คือ ใช่ใคร
เต้าหู้ และอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันม่วงเนี่ย
มันม่วง มันม่วงตัวท็อปเลยตัวนี้
ใครอยากจะปั้นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะ
ตามสะดวก
ตามสะดวกจ้า
ตามสะดวกมันม่วงกินแล้วมันม่วงคือดีมากหวานถือว่า complete ไหมกับการได้กินของทอดในวันนี้
อืม
กินแบบทอดใหม่ๆเพราะมันร้อนแล้วจิ้มกับ dip นี้ที น้ำจิ้มอันนี้ทีหม่าล่าทีนี่คือแบบฟินมากแม่ <laughs> คือมาให้คะแนนกันดีกว่าแนนนี่ก็ให้
อ่าฮะ
2.5 ใจตรงกันกับพี่จอยอีกแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณร้านทองฟู
อืม
แล้วก็ร้านเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดมากๆเลยนะคะวันนี้อร่อยมากค่ะ
เยี่ยม